สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
อ่า อ่าสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อสมศักดิ์ครับผม
อ่าครับ อ่าแต่ก่อนพี่เรียนที่ไหน
โรงเรียนวัดร่อนบ่อน้อยตำบลบ้านแพอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
อืมจับเลยเหรอ
เพราะว่าก่อนที่จะจับเพราะว่านิ้วขาดก่อนไปทำงานโรงงานนิ้วขาด
อ๋อ
นิ้วนิ้วขาดก่อนเขาก็เลยผมก็เลยไม่ได้จับ
อ๋อนิ้วขาดก็เลยไม่ต้องจับก็
ใช่
ก็เลยไม่ต้องเป็น
ใช่
ไม่ต้องเป็นโอเคนี่นะครับคือที่ไปที่มาที่ว่าไม่ได้เป็น
ครับนิ้วขาดก่อนผมนิ้วขาดอายุประมาณสิบแปดปี
สิบแปดที่โอ้โห
สิบแปด
โอเคแต่พระเกจิอ่ะ ที่นับถืออ่ะ
ผม ผมก็นับถือหมดแหละครับ ผมก็คือผมชอบอาจารย์หลวงพ่อทองกลึง
อ่าหลวงพ่อทองกลึงนี่อยู่ที่ไหนครับโทษที
จังหวัดปทุมธานีครับปทุมธานี
อยู่วัดอะไรฮะ
วัดเจดีย์หอย
หลวงพ่อทองกลึงวัดเจดีย์หอย
ได้ใช่ครับ
อ่าแล้วทำไม ถึงไม่ชอบหลวงพ่อได้มีใครแนะนำหรือว่าเรา
ไม่ไม่มีคนแนะนำคือผมก็ชอบแบบว่าท่าน
ไป
แน่ล่ะดูดวงอาบน้ำมนต์ไล่
สิ่งไม่ดี
ใช่ไล่สิ่งที่ไม่ดีออกในร่างกายเราเนี่ย
ฮะ
อาบน้ำดูดวงน้ำมนต์ทุกอย่างครับ
อืมไปหาท่านบ่อยไหม
ไปบ่อยครับ
ทุกวันนี้ท่านยังอยู่นะ
อยู่ครับ
อ๋ออายุเยอะไหม
ไป อายุเยอะแล้วหลวงพ่ออาจารย์ทองกลึง
อืม ไปอ่าแล้วไม่ได้ได้ห้อยเครื่องรางของหลวงพ่อนะ
ก็มีอยู่แต่ว่าผมเก็บไว้ที่ห้องที่บ้าน
อ๋อแต่ไม่ค่อยได้ห้อยมาเลยใช่ไหม
ใช่ผมเก็บไว้ที่บ้าน
อ๋อนี่นี่ก็คือกับหลวงพ่อทองกลึงโดยตรงชอบมาก
ครับผมก็
อืม แล้วเอ่อ พี่ไปเองแต่ไม่มีคนแนะนำไปใช่ไหม
ไม่มีคนแนะนำคือผมผมไปเลยครับผมไปเอง
เอาไปเจอท่านได้ยังไงอ่ะ
ก็ตั้งใจไปหาแกครับแกอาบน้ำดูดวงรดน้ำมนต์
แล้วเราไปรู้ได้ไงว่าท่านดูดวงอาบน้ำอาบน้ำมนต์
ก็ อยู่ใน YouTube นะครับ
อ๋อดูใน YouTube นะ
ใช่ใช่
อ๋อก็เลยอยากไปเจอ
ครับ ครับ
พอเจอแล้วก็
ก็สบายใจดีอาบน้ำดูดวงรดน้ำมนต์ก็สบายใจดี
อ๋อเราสบายใจใช่ไหม
ครับผมครับไปเลย
แล้วรู้สึกยังไงที่ เอ่อได้ ไปบริการส่งฟรี
ก็ รู้สึกว่าปกตินะไม่ไม่มีอะไรครับ
ไอ้ที่เราได้ส่งฟรีเนี่ย
ครับครับก็ถือว่าทำบุญไปครับ คืนนี้เป็นบุญ ใจบุญไง
ครับ
อ่าบุญใจบุญเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ มือผมก็ยังพิการอยู่
ครับ
<laughs> เข้าใจกันครับผม
อืม ก็รู้สึกดีนะก็รู้สึกดี
ครับ ไม่เป็นไม่มีอะไรครับ
เบอร์หนึ่งครับ ส่งผู้พิการทางแขนซอยทานสำริดครับ จับแขนเขาหน่อย อ่า
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป